รับราชการเงินเดือน 16,000 เก็บเงินแต่งงานยังไงดีครับ ไม่อยากเป็นหนี้เพราะแต่งงาน ทุกวันนี้เก็บเพื่อแต่งงานเดือนละ 3,000 แต่มันใช้เวลา หลายปีเลยครับ ค่าตัว 100,000 นะฮะ มา <laughs> เห็นใจเลย ถ้าเกิดว่าเก็บเดือนละ 3,000 ปีหนึ่งก็ 36,000 ก็ 3 ปี นะเอาจริงๆถ้าเก็บด้วยวิธีการปกติ ก็ 3 ปี ถ้าเอาแบบขยับเข้าไปนิดนึง นะแทนที่เราจะฝากเงินครับ เราก็เอา 3,000 เนี้ยไปซื้อสลากออมทรัพย์ จะเป็นสลากออมสินสลากธกส.หรือสลากอาคารสงเคราะห์แล้วแต่ เพราะว่าถ้าถูกรางวัลขึ้นมาแล้วก็อาจจะได้แต่งก่อน3 ปี แล้วเงินต้นมันไม่ได้หายไปไหนถูกไหมเราก็ซื้อเป็นสลากเก็บไว้ก็ได้ เพราะถ้าฝากเงินเนี่ย3 ปีแน่ๆแต่ถ้าเป็นสลากไม่แน่เว้ย เราอาจจะได้แต่งก่อนนะครับ แล้วมันไปลงสินทรัพย์เสี่ยงได้ไหมสินทรัพย์เสี่ยงไม่แนะนำเลยเพราะว่า3 ปีเป็นระยะเวลาที่สั้นนะครับบางที3 ปีต่อจากนี้เนี่ย คือก็มีกูรูเขาทำนายอะไรกันไว้เยอะผมไม่ใช่สายทำนายผมเป็นสายอยู่กับความระมัดระวัง ก็จะเตือนว่าเอ้ยอย่าไปเสี่ยง นะอีกวิธีหนึ่ง นะ หารายได้เพิ่ม นะหารายได้เพิ่มนะครับ ก็ลองคิดดูง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าจาก 3,000 เรามีรายได้เพิ่มมาอีกสักเดือนละ 2,000 นะ ก็จะเป็นเดือนละ 5,000 12 5 60 เดือนละ6ปีละ 60,000 2 ปีก็ 120,000 ก็แต่งเร็วขึ้น นะก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ใช้ได้เป็นไปได้ อันที่3นะ <laughs> ยกมือไหว้ ว่าพี่พ่อตานะครับ พอ 50,000 พอได้ไหม นะปีครึ่งได้นะ ก็ลองไปคุยดูแต่ว่าเขาก็ถือว่าไม่แพงหรอก นะฮะ เรียกสินสอด100,000เนี่ยก็ไม่ได้เยอะหรอกก็เราก็แสดงความตั้งใจไปดีกว่า นะฮะเขาก็ไม่ได้เรียก4 5 แสนใช่ไหมนะเราก็แสดงความตั้งใจนะเก็บเงินแต่ว่าเตือนไว้ก่อนนะไม่ควรจะยุ่งกับสินทรัพย์เสี่ยงนะครับพวกหุ้นพวกกองทุนหุ้น นะหรือแม้กระทั่ง บิตคอยน์นะคริปโตอะไรต่างๆโค้ชแต่ถ้ามันปังขึ้นมามันโดนขึ้นมามันได้เยอะนะแล้วถ้ามันโดนอีกฝั่งหนึ่งละมึง นะเราก็ไม่ได้แต่งอ่ะ งั้นก็เชียร์ว่า เอาอะไรเรียบๆง่ายๆแล้วก็ใช้เวลาตรงนี้ก็คบหาดูใจกันเพิ่มอีกสักปี2ปี ได้รู้จักกันเพิ่มอีกสักนิดนึง นะเพราะว่า พอแต่งแล้วเนี่ย โอ้โห ต้องบอกงี้นะฮะสามีภรรยากับแฟนกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนกันนะ แฟนนี่มันก็ไม่ต้องอยู่กับเราตลอดเวลาก็ได้ใช่ไหมต่างคนเลิกงานต่างคนต่างกลับบ้านไม่สะดวกก็ไม่ได้นัดเจอกัน เจอกันทุกวันนะครับผม <laughs> เจอกันทุกวันนะครับผมมันเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งอ่ะมันใช้ไปใช้มาจะเป็นเพื่อนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นก็ ก็มีเวลาในการคบหาดูใจกันเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะเราก็ไม่ต้องเร่งเกินไป เพราะว่าก็ต้องบอกนะว่ามันไม่ใช่แค่งานแต่งนะ มันมีชีวิตที่รออยู่ข้างหลังอีกนะครับ มันต้องวางแผนแล้วพูดคุยไม่ใช่วางแผนแต่งงานแต่งงานกันเสร็จแล้วก็จบแล้ว โอ้โหไอ้น้องเดี๋ยวมีบ้านอีกเดี๋ยวมีรถอีกเดี๋ยวมีลูกอีก ถูกไหมมีคุณภาพชีวิตที่ต้องเปลี่ยนไปมีเป้าหมายใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมันเอาเวลา2ปีนี้คุยกันเยอะๆว่าเราจะยังไงกับชีวิตเรานะครับก็เป็นกำลังใจให้คือเมืองไทยกับเมืองนอกเนี่ยจะมีความต่างเมืองนอกเขาเวลาแต่งงานกันเนี่ย บางทีก็เอานักวางแผนการเงินไปนั่งคุยเลยนะฮะ นะไปนั่งคุยนะมีการเปิดเผยข้อมูลแกมีหนี้เธอมีหนี้อะไรบ้างฉันมีหนี้อะไรบ้างให้ทำความรู้จักข้อมูลกันไว้ คือเขาไม่มีเซอร์ไพรส์ไงนะเขามีการคุยกันไม่งั้นพอตอนคบกันมันก็ไม่เปิดข้อมูลที่เป็นเชิงลบนะ พอแต่งปุ๊บโอ้โหมึงเต็มหลังเลยแล้ว <laughs> มีเต็มหลังเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมโอ้โหแล้วตอนที่คบกันเป็นแฟนก็ไม่ได้บอกนะว่าเดี๋ยวพอแต่งปุ๊บต้องส่งคนนั้นส่งคนนี้ส่งคนนู้นนึกออกไหมเต็มไปหมดเลย มันมีเรื่องอีกเยอะ นะเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าสินสอดนี่เป็นด่านแรกแล้วกันนะอันนี้เป็นด่านแรกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราผ่านด่านนี้แล้วเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่าลองคุยรายละเอียดดูก่อนนะครับแล้วก็วางแผนให้ดีนะเป็นกำลังใจให้ขอให้แต่งกันเร็วๆนะครับ